เวลาขับรถผ่านถ้าไม่มีอาหารจะไม่ขับผ่านเลยซอยนั้นเพราะว่าจะวิ่งตามเป็นขบวนเลยที่จริงดราม่ามีแต่ไม่ใช่ดราม่าจากซอยที่ให้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นดราม่าในโซเชียลเคยประกาศหาบ้านแต่ว่า ก็ไม่ไม่ได้บ้านซอยสี่จะไม่มีต้นไม้เลยน่าสงสารมากเพราะร้อนมากอะค่ะน้องเขาก็จะหาหลบตาม บ่อโคลนอย่างเงี้ยไม่อยากให้คิดว่าเขาเป็นภาระนะคะเพราะว่าน้องหมาการเลี้ยงน้องหมามันสามารถเติมเต็มครอบครัวให้อบอุ่นบางทีทำงานไม่เหนื่อยกลับบ้านมาเจอน้องหมาที่น่ารักก็ทำให้เราหายเหนื่อยได้ สวัสดีค่ะชื่อนิสาชนเลืองบุตรนะคะชื่อเล่นหมิวค่ะปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะที่โรงพยาบาลเอกชนย่านรังสิตค่ะ ย้อนไปเมื่อปีหกสามนะคะช่วงนั้นมีโควิดระบาดค่ะแล้วก็มีเวลาว่างมากค่ะแล้วก็เหงาด้วยก็เลยคิดอยากจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงค่ะก็เลยเริ่มเลี้ยงน้องหมาตอนนั้นเริ่มต้นที่สองตัวค่ะแล้วก็ งอกค่ะ ไปงานศพของคุณตาไปเจอน้องหมาจรที่วัดแล้วก็น้องเหลือตัวเดียวแล้วก็นั่งเฝ้าศพเพื่อนอยู่ก็เลยรับน้องมาแล้วก็ประกาศหาบ้านแต่ว่าพอดีไม่ได้บ้านก็เลยต้องรับเลี้ยงตอนนี้ก็เลี้ยงน้องหมาจรอยู่เป็นตัวที่เจ็ดที่เลี้ยงที่บ้านค่ะ คิดว่า จะไม่ให้คนอื่นแล้วแหละก็คือจะต้องเลี้ยงไว้เองนะคะ พอเราเริ่มเลี้ยงน้องหมาแล้วทำให้เรารักเหมือนรักหมาทั้งโลกเลยเซนซิทีฟอ่อนไหวมากเวลาขับรถไปที่ต่างๆเวลาไปเจอน้องหมาไร้บ้าน น้องหมาไม่มีเจ้าของ เอ่อน้องหมาที่ตัวผอมน้องหมาป่วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกสงสารมากเริ่มจากซื้ออาหารเม็ดติดรถเวลาขับรถไปพอเจอก็จะให้ตามสถานที่ต่างๆค่ะแต่ก่อนตอนเริ่มให้ก็ห่างไกลชุมชนนะคะแต่ก่อนให้ตรงหลังตลาดอัยยาลาค่ะแต่ก่อนตรงนั้นมันจะเป็นพื้นที่ว่างค่ะแล้วก็น้องหมาจะเยอะมากจนตอนนี้เขาถากถางพื้นที่ทำตลาดแล้วก็ทำโกดังค่ะจนพักหลังมาไม่ได้ไปให้ตรงนั้นแล้ว เราขับรถผ่านซอยใกล้บ้านเนี่ยเราไปเจอน้องหมาแม่ลูกอ่อนกับลูกๆก็เลยไปจุดเริ่มต้นที่ให้ตรงเนี้ยเป็นประจำให้เช้าเย็นเลยค่ะให้หลังเลิกงานลงเวรเช้าก็คือให้เช้าถ้าลงเวรตอนเย็นก็คือให้เย็นแต่ว่าไปให้ประจำเลยเพราะว่าผูกพันให้มาประมาณตอนเนี้ยตรงซอยสี่ก็ประมาณสองถึง สองถึงสามปีค่ะที่ให้ตรงนี้ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะก็น้องหมาคลอดลูกเยอะมากค่ะที่ซอยจนดูแลไม่ทันโดนรถชนบ้าง ก็เลยติดต่อหน่วยงานให้เข้ามาทำหมันค่ะเข้ามาทำหมันก็คือเข้ามาสองรอบก็คือดีมากเลยค่ะเข้ามาทำฟรีค่ะเอาน้องหมาไปทำหมันแต่ว่าก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็ยังมีตัวที่เล็ดลอดแต่ว่าควบคุมประชากรได้เยอะมากตอนนี้ก็คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะก็คือไม่ตอนนี้ก็ไม่ไม่มีแม่หมากับลูกหมาแล้วแต่เป็นหมา โตทั้งหมดเลยแต่ก่อนมีเป็นร้อยตัวค่ะตอนนี้ก็เหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวค่ะ แล้วก็อาหารที่ให้ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจากที่ทำงานนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเราให้เป็นอาหารเม็ดใช่ไหมคะทีนี้เราไปเห็นว่าที่ทำงานของเรามีอาหารเหลือเราก็เริ่มจากเก็บอาหารเหลือที่ทำงานมาให้น้องแล้วก็มีการถ่ายลงโซเชียลจนเพื่อนๆที่ทำงานก็รู้ว่าเรา ให้อาหารน้องหมาประจำบางทีเขาก็จะหิ้วอาหารเหลือจากที่บ้านมานะคะเช่นข้าวสวยเช่นลูกชิ้นอย่างเงี้ยที่น้องหมาสามารถทานได้ค่ะเขาก็จะหิ้วมาฝาก แล้วก็เรามีหน้าที่ รับ จากเพื่อนๆเป็นคนมาส่งต่อให้น้องๆนะคะ เพื่อนๆ support ดีมากค่ะบางทีเราไม่ได้ทำงานเขาเก็บให้เขาจะโทรตามให้ไปเอาเวลาจะให้น้องหมาเราก็จะขับรถไปดูน้องก่อนส่วนใหญ่ถ้าเป็นร้อนๆช่วงกลางวันเนี่ยน้องเขาจะหลบนะคะเพราะว่าซอยสี่จะไม่มีต้นไม้เลยน่าสงสารมากเพราะร้อนมากอะค่ะน้องเขาก็จะหาหลบตาม บ่อโคลนอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เจอน้อง ส่วนใหญ่เราจะให้เป็นเช้าเย็นช่วงที่แดดอ่อนน้องก็จะออกมายืนรอเหมือนเขารู้ว่าเราจะไปหาเขาเงี้ยค่ะเขาจะยืนรอเลยขับรถไปเขาจะวิ่งตามรถเลยที่จริงน้องหมาที่ซอยสี่ที่ไปให้น่ารักมากค่ะไม่เคยกัดกันเลยแล้วก็จะจำเราได้ค่ะเวลาขับรถผ่านถ้าไม่มีอาหารจะไม่ขับผ่านเลยซอยนั้นเพราะว่าจะวิ่งตามเป็นขบวนเลยก็คือน้องน่ารักแล้วก็ไม่เคยไล่คนค่ะ อย่างที่รู้ๆเพราะว่าเป็นคนรัก สุนัขอยู่แล้วค่ะก็คือประทับใจเพราะว่าหลังจากที่เราได้ช่วยให้อาหารน้องมีสุขภาพดีค่ะลดปัญหาสังคมก็คือไม่ไม่ไม่ไปคุ้ยขยะไม่ได้ไปหากินจากที่อื่นก็คือรอเราก็คือจะไม่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้บ้านใกล้เคียงค่ะ ที่จริงดราม่ามีแต่ไม่ใช่ดราม่าจากซอยที่ให้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นดราม่าในโซเชียลบางทีเป็นเป็นคนชอบเล่นโซเชียลอยู่แล้วค่ะเวลาไปให้ก็จะมีถ่ายแล้วก็ลง เฟซบุ๊ก อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีดราม่าตรงที่ว่าบางทีเราอาหารเป็นอาหารคนไปให้อะค่ะบางทีเขากลัวเรื่องรสชาติอาจจะรสจัดทำให้สุขภาพน้องไม่ดีเราก็มีการปรับ ปรับอาหารบางทีก็จะเป็นอาหารอ่อนๆเงี้ยค่ะเวลาเราไปให้อาหารก็จะเจอคนที่ให้เหมือนกันไม่เราไม่ได้ให้แค่คนเดียวค่ะเพื่อนๆหมู่บ้านใกล้เคียงก็คือรู้จักกันเรามีมันเหมือนเป็นเครือข่ายค่ะเวลาน้องป่วยมาเราก็จะได้แบบเหมือน consult ให้ช่วยนะคะบางทีกำลังเราไม่ถึงเงี้ยบางทีป่วยที่เป็นป่วยหนักบางทีค่าใช้จ่ายมันสูงเราก็มีการ consult เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยค่ะก็มีการช่วยเหลือส่งต่อกันบางคนมียาก็คือเอายามาให้เรามีหน้าที่เอาไปให้แล้วก็ดูว่าเขาดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีค่อยปรึกษาแล้วก็ ทำเรื่องส่งต่อแต่ตอนนี้ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะพอเวลาให้ยาแล้วเขาดีขึ้นเราเราดูแลกันไปอย่างนี้ ที่จริงตรงที่ให้อ่ะมันมีสองข้อเคยตั้งแต่น้องคลอดเคยประกาศหาบ้านแต่ว่า ก็ไม่ไม่ได้บ้านแต่ว่าเห็นพื้นที่ใกล้เคียงเขาอุ้มไปเลี้ยงแต่มันก็หายไปนะมันหายไปเยอะอยู่ค่ะตัวเล็กๆเพราะว่าเราให้ทุกวันเราจำได้ เอ่อมันหายไปเขาน่าจะไปเลี้ยง แต่ที่จริงเราประกาศโซเชียลไม่ไม่ไม่ได้บ้านเลย ไม่เคยเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าใจมันรักอีกอย่างหนึ่งทำแล้วมีความสุขบางทีคิดว่าเป็นการทำบุญนะคะ บางทีเราทำงานเยอะจนไม่มีเวลาเข้าวัดทำบุญการให้อาหารน้องก็คือการทำบุญอย่างหนึ่งเวลาเพื่อนๆหิ้วอาหารมาจากบ้านแล้วก็เขาก็จะบอกว่า เป็นการทำบุญให้เราทำบุญช่วยเขาบางคนก็ บางคนเพื่อนในโซเชียลค่ะบางคนเขาอยากให้เปิดรับบริจาคแต่เราไม่ไม่ได้เปิดนะคะเราไม่ได้เปิดช่องทางรับบริจาคก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะสมทบทุนบางคนเขาจะส่งอาหารเม็ดมาที่บ้านเลยจะทำไปจนกว่าจะหมดแรงค่ะเพราะว่าทำเท่ากำลังของตัวเองไหวค่ะเราไม่ได้ทำเกินตัวเราก็เลยสามารถทำได้เรื่อยๆค่ะจะทำต่อแน่นอน ที่จริง ไม่อยากให้คิดว่าเขาเป็นภาระนะคะเพราะว่าน้องหมาการเลี้ยงน้องหมามันสามารถเติมเต็มครอบครัวให้อบอุ่นบางทีทำงานไม่เหนื่อยกลับบ้านมาเจอน้องหมาที่น่ารักก็ทำให้เราหายเหนื่อยได้แล้วก็ตอนนี้มีผลงานวิจัยว่าน้องหมาสามารถ รักษาโรค ซึมเศร้าของผู้ป่วยได้ด้วยค่ะก็คือ dog therapy ค่ะการเลี้ยงหมาทำให้อาการซึมเศร้าลดลงเนี่ยค่ะสำหรับคนที่เลี้ยงและคิดจะเอาไปปล่อยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ไม่สามารถดูแลน้องได้อยากจะแนะนำให้ตอนนี้ คือมีโซเชียลอะค่ะอยากให้ประกาศหาบ้านให้น้องก่อนดีกว่าจะไปปล่อยให้เป็นภาระของสังคมค่ะเพราะว่ามีคนที่รักน้องๆเตรียม พร้อมที่จะดูแลมีเยอะค่ะอยากให้หาบ้านให้ก่อนที่จะไปทิ้งค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตามชีวิตของน้องๆจรซอยสี่นะคะติดตามทางช่องทาง Facebook ของมิวก็ได้ค่ะชื่อมิมิวโมจิโยโกะนะคะเพราะว่ามิวจะลงคลิปน้องๆตลอดเลยค่ะความน่ารักของเด็กๆนะคะแล้วก็มีช่องทาง TikTok ด้วยค่ะเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะส่งอาหารเม็ดมาให้น้องๆก็ติดต่อ inbox ได้เลยนะคะแต่ว่าไม่รับบริจาคนะคะถ้าส่งเป็นอาหารเม็ดมาได้ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปความน่ารักของน้องๆส่งไปให้นะคะ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะ